สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แพรมาพร้อมกับผมน้องวินะคะ นางแบบของพี่แพรวันนี้ค่ะ ผมสวยมากเงามากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เพื่อนได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่แพรรบกวนเลยนะคะ น้องๆเพื่อนๆที่จะติดตามนะคะ ดูคลิปให้จบก่อนเนาะ แล้วค่อยกดติดตามนะคะ เพราะว่ามันจะเด้งนะคะ ถ้าเราไม่ดูคลิปจบก่อนเสียดายอะนะคะ รบกวนจริงๆเลยอันนี้นะคะ มีโอกาสทักทายกันแน่นอนค่ะ พี่แพรไม่ลืมแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้เป็นการทำการยืดผมถาวรนะคะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าความตั้งใจของแพรก็คือให้ดูผมน้องค่ะว่าผมน้องสวย เพราะว่าแพรยืดผมมาเนี่ย นานๆแพรจะเจอผมแข็งแรงอย่างน้องเขาเนี่ยค่ะ พอมาเจอผมแข็งแรงก็เออลงให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะ ขั้นตอนน้ำยายืดก็ผ่านไปแล้วนะคะ ล้างให้เรียบร้อยเราก็มาเป่าไดร์แล้วก็เนี่ยค่ะมาหนีบ หนีบให้แน่นๆเลยค่ะ ให้ทั่วหัวหนีบช่อบางๆนะคะ มันจะช่วยให้ผมตรงยิ่งขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้เวลาหนีบก็มันค่อนข้างละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็มาข้างใบหูแล้วนะคะ เอาหูไว้นะช่างนะ เอาหูน้องเข้าไว้นะ เนี่ยค่ะ ต้องจับน้อยๆบางๆ ค่อนข้างละเอียดค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ผมน้องเงามากๆ ทำไมผมเขาสวยจังเลยเนาะเนี่ยค่ะ หนีบให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะลงน้ำยาล็อกนะคะ คือน้ำยายืดเราเนี่ยจะมีสองตัวนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองค่ะ อ่า ตัวนี้คือตัวล็อกหรือเบอร์สองนั่นเองนะคะ เพื่อล็อกเพื่อให้ผมเราอยู่ทรงนะคะ มีน้ำหนัก ขาดไม่ได้ค่ะ สำคัญทั้งสองตัวเลยนะคะ ลงให้ทั่วเลยนะคะ ติดโคนได้นะคะ อันนี้มันเป็นน้ำยาล็อก ลงยังไงก็ได้ขอให้มันทั่วค่ะ เนี่ยค่ะ ลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งน้ำยา ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ล้างได้เลย ทำไมต้องยืดผม สำหรับคนที่เคยยืดผมจะรู้นะคะว่า เวลาเรายืดผมแล้วผมเราทิ้งตัวมันจะสบายนะคะ อันนี้ก็ใส่อาหารผมก่อนนะนะคะ ก่อนไดนะคะ ป้องกันความร้อนนะคะ จะช่วยให้ผมไดง่ายขึ้นด้วยค่ะ อันนี้หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วก็คือแพรจะไม่ไดนะคะ เป็นการเป่ามากกว่านะคะ เป่าไฟเบาๆนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงแล้วนะ เนี่ยค่ะ เป่าไปทั่วเลยค่ะ ดูหนังไปคุยกันไปนะคะ เพราะว่าการยืดผมเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานะคะ อย่างผมน้องเขานี่เราเริ่มกันที่ประมาณเกือบเกือบห้าโมงค่ะ ห้าโมงเย็นค่ะ ก็เสร็จ สองทุ่มนิดๆนะคะ นะคะ ก็เป่าไปอย่างนี้ไปให้แห้งเลยนะคะ การยืดผมจะเป็นการที่ใช้เวลา คือรีบไม่ได้เลยค่ะ แต่ผู้หญิงเราทนได้นะ เพื่อความสวย ดูอะไรกันนะ หนังเรื่องอะไรกัน <laughs> เป็นหนังจีนค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เป่าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ คือยังไม่ได้หนีบเลยนะ แพรจะไม่หนีบ ไม่ ไม่ได้เน้นเรื่องการหนีบแล้ว เนี่ยค่ะ ใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ ร้านทำผมช่วงนี้ทำได้ครั้งละคนนะคะ จะไม่ให้มีคนรอที่ร้านเลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หนีบเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะผมเราเป่าอาจจะยังมีชื้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเป่าแล้วก็หนีบนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วผมตรงค่ะ ก็คือก่อนที่ยังไม่หนีบก็ตรงอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้คือทุกอย่างขั้นตอนเขาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ สวยไหมคะ ค่ะ ขอบคุณน้องวีอีกรอบหนึ่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ